เมื่อวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรม Full Moon Meditation Day ขึ้น เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม Full Moon Meditation ในคืนวันเพ็ญสำหรับชาวท้องถิ่นทั่วภาคพื้นอเมริกา ซึ่งทางวัดพระธรรมกายภาคพื้นอเมริกา จะจัดกิจกรรมเพื่อให้มีชาวท้องถิ่นได้มานั่งสมาธิพร้อมกัน ในเวลาเดียวกัน ทั่วทั้งภาคพื้นอเมริกา ภายในงานกัลยาณมิตรทิพย์ศิริน อินทกนก และกัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก ได้ให้การต้อนรับชาวท้องถิ่นผู้มาร่วมกิจกรรมอย่างเป็นกันเอง ก่อนที่เข้าสู่ช่วงปฏิบัติธรรมผ่านระบบซูม โดยมีพระอาจารย์แจ็คกี้ ได้แนะนำหลักการเจริญภาวนา โดยเน้นกายสบายใจสบาย พร้อมน้อมนำโอวาทของพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมารที่ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ มาเป็นแนวทางในการฝึกใจให้สงบในค่ำคืนแห่งแสงจันทร์ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม จุดประทีปรวมใจ กลับมาไว้ที่ศูนย์กลางกาย และได้นำทุกท่านเข้าสู่การปฏิบัติสมาธิ พร้อมแผ่เมตตาอย่างลึกซึ้ง ส่วนช่วงท้ายของกิจกรรม พระอาจารย์ได้เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมกิจกรรม ได้สอบถามข้อสงสัย เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม ซึ่งพระอาจารย์ได้เมตตาตอบทุกข้อสงสัย พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการแก้ไขอุปสรรคทางใจ และเสริมกำลังใจในการปฏิบัติธรรมอย่างเมตตา สำหรับกิจกรรมสิ้นสุดลงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที โดยผู้ร่วมกิจกรรมทั้งที่มาร่วมที่วัด และที่เข้าร่วมผ่านระบบออนไลน์ ต่างแสดงความประทับใจและปิติยินดี นอกจากนี้ยังได้พร้อมใจอาสาช่วยกันเก็บงาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ